สวัสดี FC ณเดชน์นะครับ ก็วันนี้เรามีกิจกรรม ที่มาร่วมกันนะครับ เป็นงานปีใหม่ของหมู่บ้านเรานะครับ หมู่บ้านแหลมเขานะครับ หมู่ที่3นะครับ บนหัวถนนนะครับ ครับก็จัดกิจกรรมนะครับ ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวมีการจับฉลากนะครับ มีการจับฉลากของ ชาวบ้านแหลมเขาเรานะครับ ก็มี นี่ครับ
ผมจะนำรางวัลนี้ให้กับมอบให้กับทาง
มาจาก ป๊อปคอร์นนะครับ
วันนะครับ
ของ
นำรวมไว้
เมเจอร์นะครับป๊อปคอร์นของ
เพื่อจับ
ผมว่ารางวัลมันจะมากกว่าคนอีกนะครับ รางวัลมันจะมากกว่าคนอีก นะครับ
ที่รางวัล
บรรยากาศนะครับ ก็มีขนมครก นะครับ ขนมครกนะครับ ก็อะไรกระเพาะปลาอันนี้กระเพาะปลานะครับกระเพาะปลา เนี่ยเป็นไงนี่ต้องถามคนนี้ดีกว่าแม่งานเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ อ๋อราบรื่นดีอ๋อสนุกสนาน อ๋อถ้าทำเพื่อครอบครัวไอ้ครอบครัวเราใหญ่นะครอบครัวหมู่3เราเนาะ ครอบครัวหมู่3ครอบครัวเราใหญ่มาก ดูกระเพาะนี่นะโอ้โหเนี่ยไข่ใบใหญ่ๆเลยไข่ใบใหญ่ๆ
ไข่นกกระทานะ
ไข่ไก่แล้วคนเดียวไข่ใบหนึ่งเลยเหรอ กินใบหนึ่งเลยเหรอ
ใบหนึ่งเลยครับ
เอาไข่ไก่หนึ่งใบโอ้โหอิ่มเลยกินไข่อย่างเดียวก็อิ่มแล้ว ครับก็ต่อไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูทางนี้ดูทางนี้ มีขนมฝีมือขนมอะไรคะ อ๋อสีเมือง อ๋อเค้กสีเมืองอ๋อ โอเคโอเค อ๋อขนมหวานคุณชำนิคุณสุวรรณระยับคุณอภิชาติระยับนะครับ อ้าวผัดหอยทอดและขนมเค้กอ๋อนี่ผัดหอยทอดนี่นะแล้วก็นี่ขนมเค้กนะขนมเค้กอันนี้นะครับขนมเค้กนะครับรสส้ม มีรสอะไรมั่ง ใบเตย อ๋อหอยทอดนะครับ
มีกาแฟ
อ๋อกาแฟโอ้หลายอย่างหลายอย่างสั่งได้ใช่ไหมครับ จบงานนี้สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะหาเบอร์โทรให้ <laughs> โอเคนะครับโอเคเนี่ยนะเดี๋ยวมาทานครับเดี๋ยวมาทานโอเคขอบคุณมากครับครับเราก็ นะไหนไอติมไอศครีมยายอร่อยไหมครับยาย อร่อย โอ้โหไอศครีมไอศครีมเยอะแยะเลย อร่อยมากนะคะโอ้โห อร่อยมากเลยครับ
ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักดีเรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย นางงามส วยเกินใครใคร ให้ดีสมใจ ทั้งปีใหม่เอ่ย
สวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆสวัสดี ดีดีดี สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ สวัสดีให้ดีสมใจ ประเทศไทยจงสวัสดี สวัสดีให้ดีสมใจ ประเทศไทยจงสวัสดี